ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจั่วหัวกันด้วยเรื่องของโรคภูมิแพ้นะครับเพราะฉะนั้นโรคภูมิแพ้เนี่ยก็ต้องมีอาหารดีๆที่จะมารับประทานกันนะครับและแล้วนะครับผมก็มาปรึกษาพี่ปุ้ยอีกแล้วครับทานารีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอจะเรื่องโรคภูมิแพ้เหรอคะ
ภูมิแพ้ครับ
เอ๊ะโรคภูมิแพ้นี่น่าจะเป็นทานพวกวิตามินใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับจริงๆแล้วโรคภูมิแพ้เนี่ยนะครับก็คือมักจะมีอาการน้ำมูกไหลง่ายนะครับผื่นคันตามตัวก็ได้หรือตอนเช้าเนี่ยขยี้ตาบ่อยๆ
ฟุดฟัดฟุดฟัดออกขยี้ตาคันอะไรพวกเนี้ย
ใช่ก็ก็เป็นได้นะครับใช่แล้วก็พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเสริมด้วยวิตามินพวกวิตามินซีซึ่งก็หรือว่าวิตามิน เอ ที่อยู่ในผักสีเขียวๆเหลืองๆเนี่ยนะครับเอ่อที่มีเบต้าแคโรทีนเนี่ยก็จะช่วยเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันได้ครับ
โอ้โห อันนี้เลยค่ะ พี่ปุ้ยก็จะมีเมนูมาแนะนำนะคะหนึ่งเมนูค่ะ เกี่ยวกับผักเกี่ยวกับวิตามินที่คุณหมอกอฟบอกนี่ใช่เลยค่ะ พร้อมเลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ เป็นซุปผักค่ะ
ครับ
ดูสิคะ ซุปผักนี่นะคะ ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ผักเยอะแยะมากมาย ซึ่งหาได้ตามตู้เย็นที่บ้านเราทำได้เองก็ได้นะคะ
ทั่วไป
ก็จะมีแครอท จะมีนี่ค่ะ อันนี้นี่คือข้าวโพด
ข้าวโพดอ่อนนะฮะเอ้
ค่ะ แล้วก็ผักอันนี้นี่ก็เป็นเออ
มะเขือเทศแล้วก็มีดอก่กระหล่ำเอ้ยมีกระหล่ำกระหล่ำปีด้วยฮะ
มะเขือเทศใช ค่ะ ใช่กะหล่ำปีด้วย
ผักกาดขาว
ก็คือจริงๆแล้วผักทุกชนิดเลยก็คือสามารถที่จะเอามาใส่ได้
เยอะแยะเลย อืม
ทำเป็นซุป แต่อยู่ที่การปรุงรสว่าเราอยากจะใส่เป็นกระดูกหมู หรือว่าจะใส่เนื้อไก่ลงไปอะไรก็แล้วแต่